สำหรับปลูกต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาวันนี้นะคะ ยโสธราได้มาพักอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้มานอนกับคุณแม่นะคะ ได้รับประทานอาหารกับท่านกับน้องสาวนะคะสิรินทราคลังฤทธิ์ฮิลิเซยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ ก็คือประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะ เพราะเธอไปทำงานที่นั่นนะคะมาเป็นหลายปีแล้วนะคะ 5 ปี 6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประชากรที่นั่นไปแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้เธอได้เดินทางมา ที่บ้านนะคะ เพื่อมาเยี่ยมคุณแม่แล้วก็เยี่ยมพี่ๆน้องๆกันทุกคน ในสมาชิกบ้านของเรานะคะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่น้องรวมกัน 4 คนนะคะ ซึ่ง yasothara เนี่ยเป็นคนที่ 3 นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยจากที่คุณพ่อได้ จากเราไปนะคะด้วยความตายนะคะ เราก็เหลืออยู่แต่คุณแม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้ในเวลาว่างๆนะคะ ลูกๆทุกคนก็จะมาเยี่ยมคุณแม่ณบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านแห่งความสุข เป็นบ้านแห่งความหวัง แล้วก็เป็นบ้านแห่งการพักผ่อน ดังนั้นเรา เดินทางไปทำงานในที่ใด ๆ ก็ตามนะคะ เวลาเรา ว่างจากงานนะคะ ทุกคนก็จะขับรถมานะคะ เพื่อมานอนกับคุณแม่ ซื้ออาหารอร่อยๆมานั่งทานด้วยกันนะคะ แล้วก็มานั่งคุยกัน แล้วก็ตอนค่ำนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพราะเราเป็นชาวพุทธนะคะ ก็จะพาคุณแม่สวดมนต์ พาคุณแม่นั่งสมาธิ แล้วก็บอกแนวทางอันประเสริฐตามหลักการทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่นไม่ว่าด้วยเรื่องของทาน ไม่ว่าในเรื่องของศีล ไม่ว่าในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ไม่ว่าในเรื่องของปัญญานะคะ ก็จะพากันบอกกันสอนกันแนะนำกันเกื้อกูลกันนะคะ ใครรู้อะไรก็มาชี้แนะบอกหนทางอันประเสริฐแก่ สมาชิกในครอบครัว นะคะ ดังนั้นครอบครัวของเราจึงถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ ถือศีล <laughs> บำเพ็ญธรรมนะคะ คุณแม่ก็จะธรรมะธรรมโม เจ้าคุณพ่อก็จะธรรมะธรรมโมและพี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราก็จะค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมนะคะ โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถินะคะ ต่อไปก็จะเป็นสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตีเนาะ <coughs> ทีนี้ มาวันนี้เราได้รับการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้นอนแบบอิ่มนะคะ ตื่นมาตอนเช้านะคะ ก็มาไลฟ์นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นดอกไม้ ก็ไม่รู้จะมา พูดอะไร วันนี้ก็ได้มาเพียงแค่แลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ ร่วมเสวนา โสเล การลงพื้นที่นะคะ ที่ยโสธราก็ได้พูดไปแล้วว่าในการมาครั้งนี้นะมาพักผ่อนด้วย แล้วก็มาศึกษาบริบทพื้นที่ตามเทือกเขาพนมดงรัก แล้วก็ ก็จะไปจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพื่อที่จะไปดูช่อง อะไรนะตะโกหรือเปล่าตะกูอะไรช่องอะไรเนี่ยค่ะช่องสงามนะคะอยู่ที่ศรีสะเกษบุรีรัมย์ก็จะเป็นช่องตะโกนะคะแล้วก็ ว่ามันมีแนวทางกันเข้ามาอย่างไรนะคะแล้วก็มีจุดเช็คอินนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมหรือไม่แล้วก็มีวัดใดบ้างที่มีบทบาทต่อสังคมแล้วก็มีวัดใดบ้างนะคะที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ มี ความ ที่มีบทบาทต่อสังคมแล้วก็ต่อชุมชนแล้วก็ต่อศาสนานั่นเองนะคะ ลูกสาวของอีฉันปามี่มา ปามี่มานี่มาหาไม่มีเร็ว อันนี้ลูกสาวนะคะเอามาจากวัดมานี่มาปามี่เร็วมานี่ปามี่มา ยี่หนูนี่ทำไม จริงๆเลยหมามี่อุตส่าห์ใส่หมวกอย่างสวยนี่คือปามี่นะคะปรามี่ปรามี่นะคะก็เขาเป็นลูกสาวนะคะที่ค่อนข้างที่จะพอสมควรอยู่ <laughs> กับความน่ารักแล้วก็กับการที่ต้องตามคนนู้นตามคนนี้ อยู่ตลอดเวลาอันนี้หมาของ yasothara นะคะที่เอามาเลี้ยงนะคะเอามาจากวัดนะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เขาอยู่ที่นั่นเพราะว่ากลัวต่อไปว่าถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วมันจะอยู่ลำบากนะคะแล้วก็จะสร้างภาระให้กับวัดนั่นเองก็เลยเอาเขามาเลี้ยงที่บ้านปรากฏว่าเป็นที่รักของสมาชิกในครอบครัวคุณแม่รักมากเลยนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆมาก็จะซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากเขานี่เห็นไหมคะ <laughs> เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเขาก็จะกระโดดไปนู่นก็จะกระโดดไปนี่ อะไรจริงๆเลยนะคะก็เอาเขามาเป็น สมาชิกหนึ่งในครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูแลเขาให้ดีนะคะแล้วก็ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีนะคะเพราะว่าเราก็จะให้เขาทานอาหารเช้าเที่ยงเย็นเหมือนกันกับเราเราทานข้าวกี่มื้อเขาก็ต้องทานด้วยแล้วก็เขาจะได้รับความรักแล้วก็เขาจะมีที่นอนมีบ้านเล็กๆของเขานะคะถึงเวลาตอนเช้าก็จะวิ่งออกมาทักทายนู่นนี่นั่นแล้วก็ตอนเช้าคุณแม่จะตักบาตรตอนเช้านะคะเจ้าปามี่แล้วก็ไอ้เจ้าฟอร์ดเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ข้างๆคุณแม่เวลาตักบาตรทุกครั้งเวลาพระให้พรเขาก็จะมองจะอะไรนะคะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นความสุขเล็กน้อยนะคะกับการที่เรา มาอยู่ที่บ้านนะคะเป็นมุมเล็กๆที่เป็นพื้นที่ของเรานะคะเป็นพื้นที่ที่เราสร้างมันขึ้นมานะคะที่ครอบครัวช่วยกันสร้างมันขึ้นมาแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราท้อเวลาเราสิ้นหวังหรือเวลาเราคิดมากหรือเวลาเราต้องการที่จะพักผ่อนพื้นที่ที่จะพักผ่อนได้ดีที่สุดนั่นก็คือบ้านของคุณนะคะโปรดจำเอาไว้ว่าบ้านของคุณถ้าคุณสร้างมันขึ้นมาแล้วถ้าคุณจะให้มันเป็นพื้นที่แห่งธรรมะเป็นพื้นที่แห่งความสุขเป็นพื้นที่แห่งการปรับทุกข์และเป็นพื้นที่ที่จะต้องมากินข้าวด้วยกันแล้วมองหน้ากันว่านี่คือพ่อเรานี่คือแม่เรานี่คือพี่น้องเราที่เราคลานตามกันมา นะคะ สิ่งที่เรามีอยู่นี่ก็คือสิ่งมีค่านี่คือลมหายใจ ลมหายใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดิน สามารถนั่ง สามารถคุย สามารถพูดคุย แล้วก็สามารถที่จะมาทำกิจกรรมอะไรดีๆ กับพี่กับน้อง มาโอบกอด มาปรับทุกข์ มาพูดคุยกัน และมาให้เกียรติกันผิดพลาดประการใดอย่างไร ก็ทำการขอขมาให้อภัยกันไป เพราะว่าสุดท้ายนะคะในโลกของเราแม้แต่จะกว้างใหญ่ไพศาล แต่สิ่งที่ สำคัญและจำเป็นมากที่สุดก็คือว่าครอบครัวของเราจะต้องเป็นปึกแผ่น ครอบครัวของเราพี่น้องต้องรักกัน ต้องเกื้อกูลกัน นะคะ ผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันไป แต่ทิ้งกันไม่ได้ อันนี้จึงเป็นประเด็นอย่างหนึ่งของทำให้ครอบครัวของเรานั้นเป็นครอบครัวที่มั่นคง แม้แต่เราจะไปมีครอบครัวอื่นนะคะ ไปมีสมาชิกอย่างเช่น ไปแต่งงานนะคะ ไปมีครอบครัวอื่น แต่ในสมาชิกของเราก็ยังเข้มข้นเข้มแข็งอยู่นะคะ ฉะนั้นการให้เกียรติกัน การรักกันนะคะ แล้วก็การเกื้อกูลกันจึงเป็นแนวทางหนึ่งในการที่ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยเกิดความเข้มแข็งนะคะ เมื่อครอบครัวของเราเนี่ยเกิดความเข้มแข็งแล้วปัญหาในครอบครัวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่ปรารถนาความสุข เกลียดทุกข์ปรารถนาความสุขทั้งนั้น แต่ในช่วงชีวิตบางชีวิตก็อาจจะมีความหลงไหลหลงระเริงไปบ้างนะคะ ตามความเลือดร้อน ตามความ เหมือนกับว่าวัยเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาจะมองไม่เห็นความรักของครอบครัว มองไม่เห็นคำสอนของพ่อแม่ การสั่งสอน หรือความสำคัญในเรื่องของการร่ำเรียนอ่านเขียน แล้วก็ความสำคัญของการเก็บเงินสร้างฐานะสร้างครอบครัว หรือการคบคนในการคบอยากคบคนพาลคบบัณฑิตอย่างเงี้ยค่ะ วัยรุ่นโดยทั่วไปมักจะตั้งโจทย์แล้วก็ตั้งคำถาม แล้วก็เชื่อความคิดของตนเองเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นเมื่อวัยรุ่นเนี่ยเกิดการผ่านไปแล้วก็ชีวิตของเขาจะต้องดำรงอยู่ในสังคมชุมชน ที่เขาจะต้องเกิดประสบการณ์นะคะ เกิดความรู้เกิดความเห็นในการที่เขาจะต้องไปอาศัยอยู่กับชุมชนหนึ่งจะต้องทำตัวแบบนี้นะคะ ไปอาศัยอยู่บ้านหลังนั้นจะต้องทำตัวแบบนี้ อันนี้คือจึงเป็นมารยาททางสังคม แล้วเป็นมารยาทแต่ละที่ที่คนจะต้องไป อย่างเช่นเด็กในปัจจุบันเนี่ยเวลาแต่งตัวเข้าวัดก็จะไม่รู้ว่าจะต้องแต่งตัวแบบไหนนะคะ แม้แต่ยโสธราเองสมัยแต่เดิมก่อนก็ไม่รู้ว่าต้องแต่งตัวเข้าวัดเนี่ยต้องแต่งตัวอย่างไรนะคะ แต่พอเวลาเราโตขึ้นนะคะ เราก็รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้รับการศึกษามากขึ้น ศึกษาจากโน่นนี่นั่นมากขึ้น แล้วก็เรามีสังคมมากขึ้นนะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้หรือรับรู้เลยเนี่ยก็คือการวางตัว การแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสะอาดนะคะ แล้วก็การดูแลร่างกายของตัวเองนะคะให้สะอาด แล้วก็การพูดการจา สิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำและการวางตัวการนั่งการยืนการเดิน ทุกอย่างมันประสบการณ์มันจะสอนเราเอง แล้วทีนี้การที่เราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตเนี่ยกับการที่คุณจะเป็นคนรู้จักของคน เป็นการยอมรับของคน แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่อาจจะเป็น pattern เป็นรูปแบบบุคคลตัวอย่าง เป็นรูปแบบบุคคลที่ดีหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มันมาจากคำพูดของคุณการกระทำของคุณการสื่อความหมายของคุณการให้สังคมให้ชุมชนให้ประเทศชาติ การสร้างสรรค์ประโยชน์ของคุณ การเกื้อกูลคนหรืออะไรต่างๆ มากมายหลากหลาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ มันเป็น Impact ต่อสังคม แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าจิตสำนึกของคุณที่คุณจะสร้างมันขึ้นมา ฉะนั้นการที่คุณสร้างพลังทางบวกเข้ามาในใจอย่างมากนะสิ่งที่คุณจะแสดงออกไปมันก็จะเป็นพลังทางบวก เป็นความคิดที่บวก เป็นคำพูดที่บวก เป็นการกระทำที่บวก เข้าใจไหมคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมี bias หรือมีพลังทางลบอยู่ในใจของคุณมากๆ สิ่งที่คุณจะพูดอะไรออกไปมันจะเป็นพลังทางลบ ความคิดแบบลบนะคะ เป็นการกระทำแบบลบ มันไม่ได้มีการสร้างสรรค์ มันไม่ได้มี แล้วก็การสร้างสรรค์ของคุณมันไม่ได้สร้างการยอมรับให้กับสังคมชุมชนอื่น เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขา แต่กับการที่คุณพูดดี พูดมีสาระ พูดมีหลักการ พูดมีเหตุการณ์ พูดมีพัฒนาต่อยอดความคิดความอ่านให้กับคนสังคมชุมชนได้ เขาก็อาจจะนำเอาความรู้ดีๆของคุณไปพัฒนาฟังแล้วเกิดประโยชน์ฟังแล้วเกิดความคิดเกิดไอเดีย เกิดการขีดการเขียน เกิดการพัฒนาการไม่ว่าแต่เรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการปกครองการเงินนะคะ หรือการอะไรต่างๆ มากมายหลากหลายทุกมิติทุกมุมมองต่างๆ มันเกิดประโยชน์นะคะ มันเกิดประโยชน์กับเขา เมื่อมันเกิดประโยชน์กับเขา เขาก็ต้องเห็นคุณค่า อะไรก็ตามที่มันไม่เกิดประโยชน์กับเขาเขาจะมองไม่เห็นคุณค่าแน่นอน อันนี้เป็นความจริงเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ฉะนั้น การที่เราจะพูดอะไรเนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้เป็นคุณค่าให้เป็นมูลค่าล้วนแล้วแต่จะต้องผ่านการขีดการเขียนผ่านการร่ำการเรียนการอ่านการเขียน ผ่านการวิเคราะห์ ผ่านประสบการณ์ ผ่านปรากฏการณ์แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มามากมายหลากหลาย จึงสรุป conclude อยู่ที่ชีวิตนี้ กับการให้คุณค่านะคะชีวิตนี้กับการให้คุณค่าคุณมองอย่างไรกับชีวิตของคุณ และคุณมองอย่างไรกับการให้คุณค่าในชีวิตของคุณ ไม่ว่าแต่คุณจะพูดคุณจะเลือกพูดในเรื่องที่ดี หรือคุณจะเลือกพูดในเรื่องที่ไม่ดี คุณจะเลือกทำในเรื่องที่ดี หรือคุณจะเลือกทำในเรื่องที่ไม่ดี คุณจะเลือกคิดในเรื่องที่ดี หรือคุณจะเลือกคิดในเรื่องที่ไม่ดี เพราะสองสิ่งนี้มีเอฟเฟกมีผลสะท้อนมีบทสะท้อน แล้วก็มีเขาเรียกว่ามันสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณมีตัวที่หนึ่งคือคิดดีทำดีพูดดี สิ่งที่คุณได้คือความสุข และชีวิตของคุณจะมีคุณค่าขึ้นมา คุณสามารถคิดอะไรได้อย่างมากมาย ได้อย่างหลากหลาย ได้อย่างสวยงาม แล้วก็ได้อย่างสร้างสรรค์ ได้อย่างโอรานรูจี และก็ happy ในที่สุดเหมือนกับยโสธราในขณะนี้นะคะ แต่ถ้าคุณคิดในเรื่องที่ไม่ดี ทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี จิตวิญญาณของคุณมีแต่พลังทางลบ จิตใจของคุณมีแต่พลังทางลบ การแสดงสีหน้าของคุณก็จะเศร้าหมองคำพูดของคุณก็จะมีการเย้ยหยัน การถากถาง การดูถูกดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นเขานะคะ มองตัวเองดีตลอดเลยแต่คนอื่นนี่รู้สึกว่ามีแต่ข้อบกพร่อง มีแต่ไอ้นั่นมีแต่ไอ้นี่ไม่เคยมองใครเป็นคนดี ไม่เคยมีความคิดดีๆกับใคร และไม่เคยเห็นว่าใครดีใครเก่งใครมีความรู้ความสามารถ แบบนี้คุณก็ต้องอาศัยอยู่คนเดียวที่ดาวพลูโตแล้วค่ะ ไม่ต้องมาอยู่ในโลกนะคะ ตราบใดที่คุณมาอยู่ในโลกนั่นหมายความว่าคุณเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มาอาศัยอยู่บนโลกเหมือนกับชีวิตอื่น ๆ ที่เขาต้องอาศัยอยู่บนโลกดังนั้นเมื่อเรามาอาศัยอยู่บนโลก สิ่งที่เราจะต้องมีคือเราต้องมีภาคีเครือข่าย เราต้องมีสังคมสิคะ เราต้องมีการพบปะสังสรรค์ เราต้องมีการติดต่อหน้าที่การงาน เราต้องมีการทำธุรกิจ เราต้องมีการอะไรมากมายหลากหลาย ไม่ใช่ทำงานแล้วกลับบ้านทำงานแล้วกลับบ้าน ไม่เจออะไรไม่ทำอะไรเลยทำแบบนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับอยู่ดาวพลูโตนะคะ แบบนี้ฉะนั้น การสร้างสรรค์งานของคุณหรือมันจะมีผลกระทบไปจนถึงเรื่องงานของคุณจะไม่มีใครเข้ามาช่วย จะไม่มีใครเข้ามาเกื้อกูล จะไม่มีใครเข้ามา change idea ให้กับคุณมีความคิดดีๆ หรือคุณต้องการที่จะพัฒนาอะไรคุณไปบางอย่าง มันก็จะติดขัดไปหมดเลย ทุกมิติทุกมุมมองไปต่างๆ เลย อันนี้จากประสบการณ์ของยโสธราที่เกิดขึ้นนะคะ ในปีนี้ยโสธราก็อายุ 37 แล้วนะคะนะ37 แล้วเดี๋ยวก็จะเข้า 40 แล้ว แต่อายุ 37 อย่างเนี้ยเราก็ยังสวย ยังโสด ยังซิง และก็ยังยิ้มสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาศัยความโสดให้เป็นประโยชน์